อ้ายนี้เปรียบคือปลานอแดงคอกัง ลาเอ้ยแพงเอ้ยบ่มีบังพอสีได้หรอก
ขั้นตอนเซาะเกล็ดปลาครับเซาะเกล็ดปลาอยู่ตอนนี้ คือปลาธรรมชาติมันได้มาครับเซาะเกล็ด จับปุ๊บเราไม่ต้องตีต้องทุบครับเพราะต้องทุบหัวมันดูสภาพแล้วมันสิกิไลครับเอาเซาะเกล็ดไปเลยธรรมชาตินะครับ เซาะเกล็ดปลาก่อนครับขั้นตอนแรกนะครับต้มปลาธรรมชาตินะครับ เซาะเกล็ดอย่าลืมเอาบ่วงมาใส่น้ำครับเอาเซาะบ่วงครับถ้าเอามีดผ่าเมื่อใดครับมันสิบาดมือครับมันอันตรายครับสูงนะครับ โอ้ย ขามันจะเซาะเนี่ยนิดนึงครับ เพราะว่ามันต้องบุรุษก้นเขาใส่เขียงแต่ผมไม่อยากใส่เขียงไปเพราะเขียงมันจะเปื้อนนะครับ มันจะดูรูปร่างนะครับนี่คือปลานี่ไข่ปลาอย่างไร
เอามาจากไหนครับปลานี่นะ
เอามาจากน้ำครับ
อ๋อครับครับ
ถามแปลกเลย ปลามาจากไหน มาจากห้วยครับข้างล่างนะครับเป็นลำห้วยมีน้ำตกนะครับไม่นี่สีเป็นสีมีน้ำตกนะครับไปส้มน้ำตกครับ เป็นน้ำตกแบบธรรมชาติเป็น สามารถครับ
ติดตามครับวันนี้จะทำเมนูอะไรต้องรอติดตามครับบ่าวยากคนดงคนดังครับ
คนนี้ วันนี้เราจะต้มส้มปลาครับ ต้มส้มปลาทูนะครับเพราะว่าปลาทูคือมันปลาสองตัวครับเราต้องเอา สากลมาด้วยครับนี่คือปลาทูนะครับนี่หวานทูเป็นปลาทู
5 บาท 10บาทก็เอาเนาะครับมุกซ้ำนี่
โอ้ยมุกไปแล้วมุดมือเอาบ่วงเสีย
มุก 5 บาทสิ บ่วงเสียช้อนนะครับช้อน บางคนก็ฟังไม่ออกนะครับบ่วงเสียเพิ่นว่า
นี่คือบ่วงนะครับ
วันนี้เราจะทำเมนูอะไรครับซุปตา
ต้มส้มปลาครับ
ต้มส้มครับใส่อะไรครับ
ใส่ใบมะขามอ่อนครับ
ไม่ใช่ใส่หม้อวะ
ใส่ไม่ได้ครับ ต้มส้มปลาใส่ใบมะขาม นะครับ
รู้เรื่อง
ซอกเกล็ดปลาเรียบร้อยครับ เอากระปลาไปก่อน ปลาไปก่อนนะครับ
ติดตามตอนต่อไปครับ
เดี๋ยวติดตามตอนต่อไป อีกสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวผมเตรียมพร้อมก่อน
โอเคครับ
หายใจไม่ออก เราขาวเข้าท่านกับข้าวเที่ยงกันแล้วครับ โอ้ยผมเอารอบมาเลยนะครับ มีเมนูเสริมครับนี่คืออบไก่ครับ อบไก่บ้านนะครับ นี่อบโปโลเขาเรียกว่าอบโปโลนะครับ นะครับตำตัวที่ผม ไล่สดไปเมื่อกี้นี่ไล่สดหรือทำอะไร ถูกต้องละถูกต้องละตัวนี้นะครับเชฟเบียร์ นี่คือเมนูนี้ครับ ทุกอย่างในวัตถุธรรมชาติเมื่อนะครับเอามากินเลย รับประทานกันแซ่บเลยครับพี่น้อง ปลาก็วันนี้ดวงดีครับได้ปลาแม่ไข่ครับไข่แดงเปียเลย ไปช่วยไปช่วย
ชิมครับชิม
จิ้มเสียบอีกแล้วครับพี่น้อง เป็นไงครับ สุดยอดบ่ครับ นี่แหละความแซ่บความนัวครับพี่น้องครับ
จะจิ้มมัน FC ให้นะ
ได้ผมจิ้มให้เบิ่ง นะครับ ต้องเอาเต็มบวงนะครับนี่ครับนี่ครับเบิ่งครับ
คักปานหาน
ไม่อย่าเว้า คักเป็นว่านะ อร่อยกูแนวครับ นะครับความเสียบความนัว มันเก่ากับเขาเหนียวบ้านเฮาเนี่ยจังนี้ ตักไปเลยครับ กินแบบ อันนั้นแบบ ถ้าชิรุตเพิ่นเมาอ่ะเพิ่นจะว่ากินแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
เสียรถสายเปลก็กำลังย่างปูครับ จิ้มเยอะซีออน FC
โอเคครับ ไปยัง ขอบคุณอะไรเรื่องกดนะครับติดตามน้ำนะครับเด้อนะครับ ทาง Facebook เป็นเพจนะครับแล้วก็ ทาง YouTube นะครับ ไทดงเดอะซีรีส์นะครับ YouTube นะครับ Facebook เป็นเพจ บ่าวยักษ์คนโก้นะครับแล้วก็ซุปเปอร์สตาร์ดงหลวงครับ Facebook เป็นเพจติดตามด้วยเด้อ
โอเคครับ
Facebook ผมนะ รักพี่ก็ทักมานะครับ Facebook ผม <laughs> นะครับ
ถ้าไม่รักแล้วครับ
ก็ทักมาก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวให้ซุปตากินข้าวก่อนนะครับ